สวัสดีครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระมหากรุณาทรงรับโครงการจัดสร้างพระพุทธเมตตาประชาไทยไตรโลกนาถคันธรราชอนุสรณ์ไว้ในพระบรมราชินูปถัมภ์ครับในวันวิสาขบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทรงสดับพระธรรมเทศนาณวัดชนะสงครามสมเด็จพระมหาธีราจารย์ได้ถวายพระพรถึงเรื่องความตั้งใจที่จะจัดสร้างพระพุทธรูปดังกล่าวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงรับเป็นพระราชธุระต่อมาในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พระองค์ทรงรับโครงการไว้ในพระบรมราชินูปถัมภ์ขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพุทธสถานอันยิ่งใหญ่ของไทย Phrabuddhametta Pracha Thai ไตรโลกนาถคันธรราชอนุสรณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์